บอกก็คือว่าเมื่อวานใช่ไหม ไป เก็บเห็ด แล้วก็ไปกินข้าวกับน้ามา แล้ววันนี้น้าตรวจเจอโควิด ก็เลย เป็นอย่างนี้ ไม่รู้คลิปนี้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นวันที่1หลังจากที่รู้ข่าวว่า น้าติดโควิด พวกเราก็เลย จัดการแยกนอน เดี๋ยววันนี้ พ่อนอนห้องเดิม มิว นอนห้องนี้ แม่ นอนตรงนี้ แล้วก็ เรานอนข้างใน หวังว่าอีก3วันตรวจอีกทีหนึ่ง 3วัน5วันตรวจอีกทีหนึ่ง จะไม่เจอ สบายดีไหมครับ ผ่านไป3วันนะครับ อาการก็ ยังปกติอยู่ตอนนี้ นะครับ ที่มันหลายคนก็เพราะว่า บ้านอะ อยู่ติดกันหมดใช่ไหม ขอขยับแมสแป๊บหนึ่ง โอเค ก็คือ มีบ้านยายตรงนี้ บ้านผมเองข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ บ้านน้า ที่เป็นโควิดแล้วคือตรงนี้ แล้วก็บ้านที่ติดกับบ้านน้าก็คือบ้านที่ผมกำลังจะเอาของไปให้ นะครับ ซึ่ง <laughs> วันที่เราเจอกันวันนั้นเราไปกินข้าวด้วยกันทุกบ้าน บ้านละคน2คน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลย ต้องกักตัวกันหมดทุกบ้าน ได้แหละ นี่คือบ้านน้าหลังสุดท้าย ไว้เอา ของมาให้ โอเค อัปเดตก็คือว่า ลูกของน้านะครับ วันนี้ตรวจ ATK ด้วยตัวเอง ก็ผลเป็น positive เหมือนกัน ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าได้เป็นใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อนะฮะ เป็นอยู่บ้านเดียวกัน นะฮะ ก็หวังว่า บ้านผมแล้วก็ ญาติอีกหลายคน จะ เป็น เสี่ยงต่ำแล้วก็ รอด แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ <coughs> จะพูดย้อนกลับไปให้ฟังก็คือว่าวันนั้นใช่ไหม ก็คือว่า ตอนเช้าก็คือไปเก็บเห็ด มีบ้านอยู่ 4 หลัง ตรงนี้ก็คือบ้านน้าคนที่1บ้านน้าคนที่2บ้านผมแล้วก็บ้านยายใช่ไหม4หลัง แล้ว <coughs> คนที่ไปเก็บเห็ดก็มีบ้านผมก็คือผมกับแม่ บ้านน้าก็คือมีน้าแล้วก็ภรรยาเขา แล้วก็บ้านนี้ก็มีน้าอีก1คน ส่วนบ้านยายก็ไม่ได้ไปนะฮะ ก็คือ3บ้านเนี้ยไปเก็บเห็ดด้วยกัน แล้วก็ไปกินข้าวกันหนึ่งในคนที่ไปเก็บเห็ดในนี้เนี่ยก็คือน้าของเราเนี่ย ติดโควิดหลังจากกลับมาก็คือว่าเหมือนเขามีอาการไม่สบายเป็นไข้อะไรประมาณนี้ก็เลยลองตรวจ ATK ดู ผลปรากฏเป็น positive อะไรอย่างเงี้ย คนที่ไปเก็บเห็ดทั้งหมดทั้ง3บ้านเนี้ยรวมทั้งตัวผมด้วยก็คือต้องกักตัวอันนี้เล่าให้ฟังย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ <coughs> แต่ว่าเนื่องจากว่าหลังจากเก็บเห็ดมาแล้ว ผมเนี่ย ไปทำเห็ดที่บ้านยาย เพราะฉะนั้นบ้านยายก็จะเจอผมด้วยแล้วก็เจอแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไปเก็บเห็ดมาด้วยกันนะฮะก็เลยทั้ง4บ้านก็เลยจะต้องกักตัวกันหมด นะฮะจำนวน บ้านผมเนี่ยอยู่กัน4คน มีเรา มีแม่ มีพ่อ แล้วก็มีน้อง บ้านน้า บ้านนู้นที่วันนี้เอาของไปให้อ่ะ บ้านนั้นอยู่กัน5ไปเก็บเห็ด1บ้านกลางที่ น้าที่ตรวจเจอโควิดคนแรก บ้านนั้นอยู่กัน3เมื่อสักครู่นี้ลูกเขาตรวจเจออีก1ก็ตอนนี้เป็นไปแล้ว2เหลือแค่ภรรยาเขา บ้านยายเนี่ยอยู่กัน3คือยายตาแล้วก็คนดูแลตาอีก1คน ตอนนี้ทุกคนยังโอเคอยู่ ก็หวังว่าจะรอดเนาะ ขอให้รอด เราค่อยมาอัปเดตใหม่ ตอน วันไหนวะ อีก วันอาทิตย์น่าจะได้ตรวจ เดี๋ยวมาบอกผล ไปก่อน ลืมบอกไปนิดนึงแหละ ว่าวันนี้ตอนที่หลานใช่ไหม ตรวจ ATK ด้วยตัวเองแล้วเขาเจอ นางก็เสียใจนะ นางก็แบบ นี่ก็เลยแบบแชทคุยใน Facebook กับนาง นางก็แบบเหมือนแบบนอยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้กำลังใจกัน สักนิดหนึ่งก็คือว่าโชคดีนะที่ตรวจเจอเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไปรักษาเร็ว อะไรอย่างงี้ตอนนี้อาการนางก็มีแค่แบบลิ้นไม่รู้รสแล้วก็ คัดจมูกเหมือนคนเป็นหวัดอะไรประมาณนี้ สู้ๆเจอเร็วก็หายเร็วนี่ลุ้นอย่างงี้น่ากลัวกว่าอีกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างงี้เนี่ยน่ากลัว เดี๋ยวเย็นนี้นะครับก็ จะ swab แล้ว ความซวยก็คือว่า เป็นตากุ้งยิงเหรอเธอ ดูดิ เห็นไหม เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเป็นโควิดใช่ไหม โอเคล่ะ วันนี้อาการยังดีอยู่ นะครับ ทุกคนในบ้านยังโอเคอยู่ บ้านยายยังโอเคอยู่ บ้านน้า เป็นแค่2คน บ้านน้าหลังถัดไปนู่นก็ยังโอเคอยู่ หวังว่าจะรอด แท้แดนโอเคตอนนี้ผมกับแม่ ซึ่งเป็น ถือว่าเป็นเสี่ยงสูงเนาะเพราะไปกินข้าวกับน้าซึ่งเป็นติดโควิดมาอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับรอเจ้าหน้าที่มาสวอป นะครับ ผลตอนนี้คือคนอื่นที่บ้านสวนนะฮะบ้านน้า แล้วก็บ้านยายอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ผลออกมาเป็น negative หมดแล้วนะครับเหลือแค่ผมกับแม่ ซึ่งรอเจ้าหน้าที่มาสวอปอยู่โอ้ยรถเสียงดังมาก ก็รอเจ้าหน้าที่มาสวอปที่นี่ เดี๋ยวจะถ่ายตอน swab แล้วก็ระหว่างรอผลเลย รอดก็รอดไม่รอดก็ทำคลิปต่อแค่นั้น เจ้าหน้าที่มาแหย่ไปแล้วเมื่อกี้นะคะทั้งผมแล้วก็แม่ก็คือว่าตอนนี้ผลเป็น negative อยู่แต่นี่มันเพิ่ง5วันหลังจากที่ เราได้เจอกับ คนไข้ที่เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นอีก2วันหรือไม่ก็อีกประมาณครบ10วันก็อาจจะต้อง แย่ใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ5วันแรกนี้ negative โอ้แต่เจ้าหน้าที่ เขา ไม่ให้ถ่ายคลิปแหละ เหมือนว่ามันอยู่ในเวลางานแล้วเขาก็แบบ ออกมา แหย่ให้แบบ ไม่ใช่หน้าที่อ่ะ ก็เลยไม่ถ่าย